วอร์ลีกกลับมาอีกครั้ง ครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายของปี 2021 มาดูกันว่าแก้วจะเก็บ3ดาวได้หรือไม่ วันนี้แข่งแก้วกล้าแฟมิลี่นะครับ top form มากๆเลยนะครับ เราตีไป 10 ไม้ได้มา 29 ดาว ส่วนแข่งคู่ต่อสู้ตีไป 4 ไม้ได้มา 4 ดาว ก็ clan เรานะครับเจอบ้านง่ายกว่านั่นเอง บ้านของแก้วนะครับอยู่ลำดับที่ 8 เจอกับบ้าน 12 อย่างนี้ก็สามารถที่จะเก็บ3ดาวได้อย่างไม่ยากเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาตีกัน โดยสูตรแก้วใช้นะครับก็จะเป็นทางฝั่งของสูตรนี้เลยนะครับ เป็นสูตรที่แก้วคิดขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันจะ work หรือไม่นะครับ โดยฐานที่ใช้นะครับแก้วจะใช้เป็นซูเปอร์นักระเบิดกำแพงเอาไป 3 ตัวนะครับ แล้วก็โกเลม 2 ตัว แม่มด 13 ตัว โกเลมน้ำแข็งอีก 4 ตัวนะครับ น้ำยาที่ใช้นะครับใช้เป็นสายฟ้า 12 ขวดนะครับ แล้วก็แผ่นดินไหว 1 ขวดนะครับ รวมทั้งมีหมูป่า 9 ตัวนะครับ ก็เจอบ้านต่ำกว่านะครับ สามารถที่จะเล่นอะไรแปลกๆได้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปสอดแนมกันก่อนเลย ก็จะพาทุกท่านนะครับมาสอดแนมกัน บ้านที่เจอนะครับก็เป็นบ้าน 12 ที่ยังไม่โหดเท่าไหร่นะ แถมเขาจัดนะครับคุณผู้ชมดูตรงนี้ ตรงกลางครับมีป้อมอินซีอินฟโรนะครับทั้งหมด 3 ป้อมนะครับอยู่ด้วยกัน แบบนี้เราสามารถที่จะใช้แผ่นดินไหวและสายฟ้าโจมตีได้นะครับ เดี๋ยวแกจะตีชมกันนะครับว่าตียังไงเนาะ และแก้วจะเข้าด้านขวามือบนนะครับจะเข้าไป ก็หวังว่าวันนี้นะครับแก้วจะเก็บ3ดาวได้นะครับ โดยที่ไม่แป๊กเลยนะครับ โอเค เรากดโจมตีเลย ก็จะกดโจมตีแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาโจมตีกันก่อนเลยนะครับ แก้วจะทำการใช้แผ่นดินไหวที่มีลงไปก่อนครับ ก็จะปล่อยลงไปที่ป้อมอินซีอินฟโนเลย แล้วก็ปล่อยสายฟ้าลงไปนะครับ 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 โอเค ก็จะพังตรงนี้ได้นะครับ ได้มาเยอะเลย เดี๋ยวเราจะเข้ากันครับ โดยแก้วปล่อยโกแข็งไปด้านขวา1ตัวครับ แล้วก็ปล่อยโรงฐานถล่มเมืองไป1อันนะครับ แล้วก็ไปด้านบน ก็ปล่อยทางฝั่งของโกแข็งไป1ตัวนะครับ ปล่อยแม่มดไป3ตัวละกัน โอเค ก็จะตัดทางด้านข้างได้นะครับ ตามนี้เลย และเดี๋ยวแก้วจะทำการใช้ทางฝั่งของซุปเปอร์เบิร์ดนะครับลงไป1ตัวนะครับ ปล่อยโกเลมลงไป2ตัวนะครับ ปล่อยโกแข็งไป3ตัวนะครับ แล้วก็2ตัวนะครับ แล้วก็ปล่อยแม่มดลงไปหมดเลย ใช้ King Queen Warden ลงไปนะครับ ปล่อยซุปเปอร์เบิร์ดลงไป เรามารังแกเด็กเนาะ ก็ชิวๆเลยนะครับ หมูป่าเข้าไป โอเค ก็จะเข้าไปนะครับทางด้านใน มาดูว่าจะเป็นยังไงนะครับหมูป่าเข้าไป แล้วก็ด้านในนะครับทางเราไม่เข้าไปที่บ้านครับบ้านก็จะป้องกันตนเองแล้วก็จะโจมตีกับทางฝั่งทางของเราได้นั่นเองครับการทำการใช้ skill คัมภีร์ต่างของปูเดนเลย แล้วก็ปล่อยทางฝั่งของเจ๊ที่มีนะครับลงไปแก้จะปล่อยเจ๊ลงไปตรงนี้ละกัน ก็จะปล่อยไปด้านขวานะครับโอเคโครงกระดูกนะครับออกมาเยอะแยะมากมายเลยนะครับแป้งมดก็มาเพียบเลย เจอระเบิดไปนิดนึงนะครับก็เกือบตายเลยเหมือนกัน จากนั้นแก้วจะทำการใช้ทางฝั่งของคิงที่มีนะครับลงไป โอ้จานแคนครับเป็น super minion ครับไม่ธรรมดานะ ไม่ธรรมดาเลยนะ โอเคแก้วใช้ skill มาริทูดานะครับจะเข้าไป แล้วก็ทางเราจะเข้าไปกันนะครับโอ้โห เลยเยอะมากๆเลยนะครับเจอกับบ้าน12นะครับเก็บ3ดาวได้แต่เจอบ้าน14นะครับแก้วเอ้ยเองไม่ได้3ดาวเลย ก็นี่แหละครับแก้วนะครับประมาณนี้คงดูไปก่อนเลยนะครับก็จะเคลื่อนที่ไปนะครับแล้วก็ไปถึงที่ขุดเจาะทองคำก่อนนะครับแล้วก็เคลื่อนที่ไปควีนก็เดินไวเหมือนกันนะ ก็สามารถที่จะโจมตีได้นะครับแล้วก็แก้วสามารถที่จะเก็บ3ดาวได้นะครับจากการโจมตีบ้าน12นั่นเองภูมิใจนะครับภูมิใจก็สามารถที่จะทำได้นะครับ โอเคตอนนี้นะครับแคนแก้วมีดาวอยู่ที่32ดวงเลยนะครับถือว่ามาแรงมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าผลสุดท้ายแล้วนะครับเราจะได้เลื่อนลีกหรือไม่ ตอนนี้นะครับแคนแก้วก้าแฟมิลี่นะครับก็จะนำเป็นอันดับที่1เลยนะครับมีดาวอยู่ที่32ดวงครับอันดับ2มีดาวอยู่ที่22ดวงนะครับก็ห่างจากอันดับ2ครับ10ดวงเลย ก็น่าจะได้ อยู่อันดับ1ก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันท้ายนะครับเราสามารถที่จะประคองอันดับได้หรือไม่นะครับเดี๋ยวไงก็ร่วมลุ้นและเป็นกำลังใจให้แก้วก้าแฟมิลี่ได้ด้วยนะครับแล้วแข่งผู้ชมนะครับเป็นอย่างไรกันบ้างบริกวันแลนด์ครับชนะแพ้นะครับตีได้กี่ดาวก็สามารถที่จะมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับเดี๋ยวแก้วจะมาพูดคุยด้วยละกันตอนนี้คุณผู้ชมสามารถเลี้ยงขนมแก้วได้แล้วนะครับเพียงใช้โค้ดแก้วกล้าก่อนเติมเพชรเติมแพ็กเกจหรือบัตรทองคำแก้วจะได้รับส่วนแบ่งเล็กๆจากคุณผู้ชมโดยที่คุณผู้ชมไม่เสียเงินเพิ่มเติมแก้วขอขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่สนับสนุนแก้วมาตลอดขอบคุณจากใจจริงแล้วเราพบกันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ